ท่านใดตี้เป๋นภูมิแพ้หรือว่าหอบหืด เฮาจะใช้ phatta Supasit สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วเนาะ กับช่วงเวลาดีๆ แบบนี้เจ้า วันนี้จะปามาฮู้จักกับดอกบานไม่รู้โรยเจ้าคุณผู้ชม บ้านพัดเปิ้นฮ้องว่าดอกด้ายตะล่อม หรือบางตี้เปิ้นก็จะฮ้องว่าดอกสามปี๋ ดอกบานไม่รู้โรยนั้นจะมีหลากหลายสีเจ้า สีม่วง สีชมพู สีขาว แต่ตี้นิยมเอามาทำยาสมุนไพรก็คือต้องใช้สีขาวเท่านั้นเจ้า จ้วยฮักษาอาก๋านเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น แก้ตกขาว ไข้ทับฤดู ขับปัสสาวะ แก้หอบหืด บำรุงตับ แก้ปวดศีรษะ แก้อาก๋านต๋าเจ็บ แก้ไอ แก้บิด อาก๋านเหล่านี้จ้วยได้โดยก๋านใช้ดอกบานไม่รู้โรยสีขาวเจ้า สำหรับท่านที่มีอาก๋านเป๋นหอบหืดหรือว่าภูมิแพ้ เฮาจะใช้ดอกแก่ๆ แบบนี้เจ้า 10 ดอกต่อน้ำ 3 แก้ว แล้วก็ผสมเหล้าลงไปนิดนึงเจ้า เล็กน้อยก็พอ มอกเป๋นกระสายยาเนาะ ต้มจ๋นเดือด แล้วก็เอามาดื่มวันละสามครั้งเจ้า เช้า ก๋างวัน เย็นเนาะ จากนั้นเฮาก็เอาดอกแห้งๆ เจ้า เฮาเก็บดอกเอาไปตากหื้อแห้งสนิทเลย 10 ดอกเหมือนกั๋น เอามาเผาเจ้าคุณผู้ชม แล้วก็สูดควันดมของเปิ้นเข้าไปนะเจ้า สูดควันตี้เฮาจุดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ดมเข้าไปในปอด สูดเข้าไปหื้อลึกๆ เลยเจ้า วันละครั้ง จะช่วยแก้อาก๋านภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดได้อย่างดีเลยเจ้า สูตรนี้เปิ้นหายมาเยอะต่อเยอะแล้วเจ้าคุณผู้ชม ด้วยก๋านใช้สมุนไพรหรือว่าดอกบานไม่รู้โรยสีขาวเนี่ยเจ้า ขอเน้นนะเจ้าเน่อว่าต้องเป๋นสีขาว สีขาวจะเป๋นสมุนไพรยาเจ้า สีอื่นนี้จะบ่นิยมเอามาทำเป๋นสมุนไพรเนาะ ขอบคุณในก๋านติดตามฮับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า